สวัสดีจ้า มื้อนี้มาคุยกับ ย่าหมุนเบลเยี่ยมเด้อจ้า โควิดเป็นเหตุ คือจังว่าโควิดเป็นเหตุ สาเหตุมันก็คือว่า ปีนี้ สองพัน ยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ มันโควิดก็เริ่มมาตั้งแต่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นี่ละเป็นว่า สงครามโลกครั้งที่สาม เนาะ มันไม่ปราณีใคร เมื่อนี่อากาศดี หิมะลง รอบสองของประเทศเบลเยียม เมื่อนี่เป็นวันที่ยี่สิบ สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่ เก็บตัว อยู่บ้านมานานหลายวัน เนื่องจาก โรคเก่ากำเริบ จะไปหาหมอ ก็ไม่กล้าไปเด้ กลัวแม้กระทั่งหมอ อันตรายทุกคนก็ต้องช่วยกัน ป้องกันโควิด ตัวใครตัวมัน ครอบครัวใครครอบครัวมันเนาะ นี่ย่าหมุนยังดีเด้ อยู่บ้านนอก การใส่เม็ดมันก็ ลำบากสำหรับชาวต่างชาติอยู่ แต่เราก็ละเว้นเอา บูชู เจอกันก็ทักทายไปเนาะ มาบ้านเขาเมืองเขาเราต้อง ทำตัวเหมือนจิ้งจก <laughs> เข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตาม เนี่ยจะให้ชมบรรยากาศรอบๆ มันก็สวยเด้ มันก็เหมือนปุยฝ้ายบ้านเรานั่นแหละ อากาศเย็นเราก็ต้องป้องกันตัวเอง โอ๊ย ถุงมือร่วง นั่น ร่วงแล้วร่วงอีก นี่มองด้านหลัง จะเห็นหมู่บ้าน เห็นไหม หมู่บ้าน ที่ขาวๆ เป็นลานกว้างๆ ทั้งหมดนี่ก็ จะเป็นสนามหญ้า สนามหญ้าพอหิมะลงมามันก็จะขาวไปหมด มันก็เหมือนปุยฝ้าย ปุยฝ้ายบ้านเราเนาะ สะอาด อะ มาคุยกันเรื่องโควิดต่อเนาะ เดือดร้อนไปหมด คนไทยที่อยู่ต่างแดน โอ้ย ไปไหนมาไหนก็ลำบาก เดือดร้อนกันไปหมด อาหารการกิน แพง พริกก็แพง พริกข่าตะไคร้ก็แพง ยิ่งกระชาย กระชายข่าตะไคร้พริก ใบมะกรูด แต่นี้นี่มันก็พัฒนาขึ้นเยอะ เรารู้แล้วเราก็ต้องกักตุนเนาะ กักตุน ให้พอเพียง การ จราจรทางอากาศ ก็ติดขัดไปหมด จะกลับเมืองไทยก็ลำบาก โอ้ คิดถึงครอบครัวลูกเต้า ก็อดทน อดทนพุทโธพุทโธพี่น้องเอ้ย คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า ถามว่า มันดีไหมมันก็ดี แต่มันเพิ่งจะมามีปัญหาช่วงโควิดนี่แหละ ลูกหลานใครอยากมา เมืองนอกก็มา มาหาประสบการณ์เนาะ โอ้ เดินขึ้นมา บนเขาเนี่ย เริ่มสูงขึ้นลุงขึ้น หัวใจก็ เต้นที โอ้ย ถามว่า มันมันไม่หนาวเท่าไหร่หรอกถ้าช่วงหิมะลงใหม่ๆ มันจะหนาวต่อเมื่อตอนมันละลาย โอ้ยหายใจไม่ เป็นจังหวะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย อุบัติเหตุพี่น้องเอ้ย ผ่าตัดหัวใจ ระบบหายใจก็เลย ติดติดขัดขัด นี่ไม่สบายมา อาทิตย์หนึ่ง ปวดสะบักแน่นหน้าอก จะไปหาหมอก็ไม่กล้าไป กลัวแม้กระทั่งหมอ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นลำธาร เนี่ยลำธาร น้ำไหล โอ้ มันก็มีคนเดินป่าปลาย แล้วก็มีคนมาเล่น เล่นหิมะ นี่เห็นไหมที่ขาวๆข้างหลังนะ หิมะเต็มไปหมดนะนะ เออทำไมถึง พาดหัวข่าวบอกว่า หิมะไอ้อะไรนะโควิดเป็นเหตุ เรื่องมันก็มีอยู่ประมาณ ว่า จะไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกเนาะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อน อ่ะจะพามายืนจุดชมวิวตรงนี้ เนี่ยได้ยินไหมเสียงน้ำไหล ดังจ๊อกแก๊กจ๊อกแก๊กจ๊อกแก๊ก โอ้ย อะไรก็ติดขัดไปหมดเนาะพี่น้องเอ้ย เงินทองก็หายาก ใครประหยัดก็พออยู่พอกิน ถามว่าอยู่เมืองนอกลำบากไหม ทุกคนมีรายได้ มันก็ไม่ลำบากเนาะ เราก็พออยู่พอกิน อยู่แบบพอเพียง อย่างย่าหมุนนี่ ก็อยู่แบบพอเพียง เพราะปกติก็เป็นคน บ้านนอก อยู่แบบพอเพียง อยู่บ้านอยู่เมืองไทยก็ทำไร่นาเด้อพี่น้องเอ้ย คนสกลคนภูพาน กินแกงหวาย แกงหน่อไม้ โอ้ยว่ามาแล้วก็ขึ้นหอดน้ำยานางสดห่อนๆเนาะ แกงหน่อไม้ โอ้ยสาวสกลคนภูพานเด้อพี่น้องเลย จุดนี้สวย สวยมากๆนี่ถึงไม่กล้าเข้ากล้อง ให้พี่น้องได้ชมเนาะ เอามาพามาชมธรรมชาติ นี่ มีสูตรพิเศษจะมาบอก ช่วงนี้มันโควิดเนาะ เราจะป้องกันตัวยังไง ให้ปลอดปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เราก็เริ่มจากตัวเราก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มจากตัวเราเองนี่แหละ แล้วก็ครอบครัวบุตรหลาน เราต้องช่วยกันเด้จะรอให้แต่ ทางรัฐมาช่วยไม่ได้เบลเยียมนี่เขาก็ เคร่งครัดต่อกฎระเบียบเพราะว่า นี่เขาให้ใส่เม็ดทำไมย่าหมุนไม่ใส่ อยู่บ้านนอกค่ะอยู่บ้านนอก <laughs> อยู่บ้านนอกปลอดคน อาศัยว่ามาเดินตามป่าตามเขาเอาเราไม่ต้องเข้าในเมืองไม่ต้องเสียตังค่ะ นี่เห็นไหม ลำธาร หน้าเห็ดก็เก็บเห็ดกินเด้อใครอยู่เบลเยียมแถวใกล้ๆใครจะมาก็มาเด้อยินดีต้อนรับ เออเดี๋ยวก็เตรียมตัวจะปลูกผักแล้วนี่ อีกมกรากุมภามีนาเนาะเมษาเนี่ยเขาก็เริ่มกันแล้ว เริ่มตั้งแต่กุมภาและดายหญ้าไว้ คนไหนขยัน โอ้ยเราก็ต้องรู้จักปลูกรู้จักฝังกินแล้วพี่น้องเลย มาทีนี้มาเข้าเรื่อง ว่า จะแก้ไขปัญหากันยังไงเรื่องของโควิด อย่างบ้านเราเด้อ มันยังมีสมุนไพร ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอ่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดขิงข่าเรานี่แหละเอามาต้มต้มเป็นชา อ่าพวกกระชายกระชายขาวพวก อ่าพวกขิง อ่าเอาง่ายๆเนาะกระชายนี่เราก็ปลูกตามไร่ตามสวนเราขึ้นทำมาตามธรรมชาติก็เยอะแยะ แถวสกลนครน่ะลำเขื่อนน้ำพุงน่ะลงไปถึงนู่นเต่างอยจากภูพาน เขื่อนน้ำพุงสายนี้เนี่ยผ่าน อุ้ยเมื่อก่อนเห็นพวกชาวบ้านเอามาขายเป็นเข่งเป็นเข่งนะ เออเขาไปขุดเอาตามธรรมชาตินะ กระชายเด้อเอามาปั่นกินน้ำมัน วันละแก้ว ไม่งั้นก็ เอา ข่าตะไคร้ นะแล้วก็ ขิง เอามาต้มตอนเช้านะเอามาต้ม แล้วก็ดื่ม พริกเนี่ยปกติเราก็กินพริกอยู่เลยเนาะ เราไม่ต้องกลัวหรอกบ้านเราพริกเยอะ โอ้ยสวยเลยพี่น้อง ดื่ม แล้ว ใครรู้จักมั่ง น้ำด่าง สกลนครนี่รู้ดีเด้อสกลนครน่ะ เพราะว่าอะไรเขาย้อมผ้าคราม บรรพบุรุษเราก็ ย้อมผ้าคราม พระครามเนี่ยการย้อมผ้าเราต้องอาศัยน้ำด่างน้ำด่างนี่มาจากไหนก็คือการไม้มันมีไม้บางชนิดที่เค็มไม่เค็มนะขี้เถ้าของไม้นี่มีประโยชน์มากๆเด้อพี่น้อง อย่างเช่น ไม้เชือก แต่ภาษากลางเขาเรียกอะไรไม่รู้นะแถวบ้านเรียกไม้เชือก ไม้นี้มันจะไม่เป็นแก่น เวลามันล้มมันผุอะไรที่เราไปเก็บผักหวานน่ะนะตอนขึ้นภูเก็บผักหวานน่ะนะพี่น้องขึ้นพอพอเออเก็บผักหวาน เสร็จ ไปพ่อขี้เถ้าใบเชือก ไม้เชือกนั่นโอ้ยวิ่ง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 แข่งกันจะจะต้องถือถุงพลาสติกไปด้วยนะ นะ ถือ ไอ้นั่นเอาถุงพลาสติกไปไปเอาอะไร เพื่อจะเก็บเอออะไรนะขี้เถ้าไม้เชือกอืม ขี้เถ้าไม้เชือกนะ มันจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องนี่นี่นี่ขี้เถ้าไม้เชือกนี่นี่นี่เขาจะไปโกยเอามาจังสี่นี่โกยเอามาเหมือนหิมะก้อนนี้แหละพี่น้องมันจะขาวๆแบบนี้ล่ะ เอามา อะไรรู้เปล่า มะขามน่ะที่มันเปรี้ยวๆน่ะเนาะ เมื่อก่อนมะขามน่ะจะเอามาให้ยายที่บ้านน่ะผสมกับมะขามที่มันเปรี้ยวอ่ะ กับขี้เถ้าไม้เชือกเนี่ย แล้วเอาใส่ไหไว้ เวลาจะกินเราก็ไปล้วงเอามาโอ้ยพี่น้องเอ้ยมองกับเข่ามองเข่าเนาะอืมแซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยได้กินข้าวมองมะขาม เออแซ่บ มีความสุข เออมีข้าวเป็นเต็มเล้า มีปลาแดกเต็มไหมีข้าวเต็มเล้าไปงึดไปงอมันหยังโควิด แมนบอพี่น้องเออ อันย่าหมุนกสิมา บอกมากล่าวประโยชน์ของขี้เถ้า อันดับแรกผ่านไป อันดับแรกผ่านไปเนาะ คือขี้เถ้าไม้เชือกอันนี้ ทีนี้มาคุยเรื่องขี้เถ้า ที่เขาย้าเขาใช้ย้อมผ้าคราม พี่น้องเคยเห็นบ่ เวลาเขาไปฝ่ายสมัยก่อนเด้อ พี่น้องสมัยก่อนนะ เขาสิไปเก็บฝ้าย ไปเก็บฝ้ายไปเก็บฝ้ายตาม ในสวน เราจะเก็บเอาแต่ดึงเอาแต่ดอกฝ้ายไหมไอ้หูฝ้ายน่ะมันจะมีหูนะ เขาเรียกสามหูหกหูอะไรนั่นน่ะ ถามเอา นั่นน่ะเราจะแยกอีกต่างหากเด้พี่น้องเขาสิแยก แยกเราบัดนี้เขาสิเอามาเผาเป็นเป็นด่าง เผาเป็นเป็นฟืนเอามาทำเป็นขี้เถ้านั่นแหละใช้สำหรับด่างย้อมย้อมผ้าคราม มันมีไม้หลายชนิดเด้อพี่น้อง อันนี้ต้องไปศึกษาอีกเทื่อหนึ่ง ประโยชน์ของขี้เถ้าเอาเมื่อหนีบยาหมุนเป็นยังจังมาเว้าเรื่องขี้เถ้าเนาะ มาอยู่หอดเมืองนองเมืองนา <laughs> โอ้ยมาอยู่เบลเยียมยังจะไปเว้าเรื่องขี้เถ้าอยู่พะนะ อ้าวมันมีประโยชน์พี่น้องเป็นหยังจังว่าขี้เถ้ามีประโยชน์ เอาขี้เถ้ามา ฟืนอะไรก็ได้ไม้อะไรก็ได้ที่มันเป็นขี้เถ้าแล้วเราก็เอาตะแกรงไปกองเอาเฉพาะขี้เถ้าเด้อ ขี้เถ้าหนึ่งกิโล ขี้เถ้าหนึ่งกิโลต่อน้ำห้าลิตร เอามาคนใส่น้ำผสมกันแล้วก็ค้างคืนไว้ พอค้างคืนไว้น้ำขี้เถ้ามันก็จะใสเนอะ พอน้ำขี้เถ้าใสแล้วเราก็จะมากรองเอาทีนี้นะ ใช้ผ้าขาวบางกรอง กรองเอาสักสองรอบพี่น้องเลย น้ำแรกน้ำแรกนี่มันจะเค็มเนอะ ไม้แต่ละชนิดจะเค็มไม่เท่ากันเด้พี่น้อง สิบอกให้เค็มไม่เท่ากันเด้อ โอ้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  สีลมสีลมพี่น้องเอ้ยย่างขึ้นเขา เพื่อความสวยงามอย่างพี่น้องเห็นเนาะ น้ำแรก เราก็มากรอกใส่ขวดไว้ น้ำแรกเนี่ยเอาไว้ทำอะไร ล้างจาน เออล้างถ้วยล้างชามที่ร้าน ที่มันเป็นไขมันเยอะๆพี่น้อง เออเอาไว้ถูบ้าน หรือซักผ้า เดี๋ยวเขาสิมาจับยาหมุนกันแล้วเนาะเอาความลับมาเปิดเผย คนท่าโง่มาตั้งนาน โง่มาตั้งนาน จะมีผลิตภัณฑ์ บางชนิด ที่ขายดิบขายดีมาก เออ อะไร สินค้าตัวนั้นน่ะไม่กล้าเอ่ยชื่อเนาะเดี๋ยวเขาจะมาจับย่าหมุน อะไรที่มันขึ้นด้วย เอตัวเอนี่แหละ เอไลหรือเอ เวก็ไม่รู้ล่ะเออ เนาะ เห็นสังเกตไหมเวลาเราซื้อผงซักผ้าเขา มาซักมันจะลื่นๆนะ มันลื่นมือมากๆใกล้เคียงกันมากๆอันนี้ อันนี้เราไม่ได้เอ่ยนะย่าหมุนไม่ได้เอ่ยชื่อนะว่ายี่ห้ออะไร มันตัว เอ มันก็เหมือนเครื่องบินมั้ง พวกแอร์ไลน์หรือ อะไรไม่รู้แหละ เอ เอ เอ็ม เอ็ม อะไรนี่แหละ เออ ไปคิดเอา น้ำแรกนะเราก็จะเก็บไว้ประมาณนี้อ้าวพอนี้น้ำสอง น้ำสองนี่เราก็ใส่น้ำไปเติมน้ำเข้าไปอีกนะ พอค้างคืนค้างคืนขึ้นมาตื่นเช้ามาเราก็จะกองกองเอาเหมือนเดิมนั่นแหละ กองเอาน้ำเหมือนเดิมเด้อ ทีนี้ น้ำสองเนี่ยเราลองมาอมดู เออเรากรองให้มันสะอาดเลยนะเอาผ้าขาวบางนะบ้านเราเยอะแยะเนาะเมืองไทย เสร็จแล้วเราก็เอาลองมาอมดูถ้ามันยังกัดปากอยู่ถ้าถ้าน้ำที่เราได้นะน้ำสองนี่มันกัดปากอยู่ ให้เราเอาน้ำผสมไปอีกทีอ้าวย่าหมุนบอกให้เลยว่า น้ำน้ำด่างขี้เถ้าน้ำสองนะ ลิตรหนึ่ง แล้วก็ต่อน้ำน้ำสะอาดน้ำดื่มเรานี่แหละลิตรหนึ่งผสมเข้าไปก็จะได้สองลิตรเป็นสองขวดเนาะ แต่ละขวดทีนี้ บ้านใครมีขมิ้น ขมิ้นเหลืองขมิ้นบ้านเราน่ะ ขมิ้นชันก็ได้ขมิ้นชันยิ่งดีเด้อขมิ้นชันนี่เป็นยาเป็นยาตำราของพระอาจารย์มั่นจะบอกให้ เออ ให้ท่านหั่นลงไปสักเจ็ดแว่น เออทุบทุบทุบแล้วก็หั่นลงไปในขวดเจ็ดแว่นแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า นั่นแหละพอเขย่าแล้วไอ้ ขมิ้นมันจะนอนตรงก้นเนาะ โอ้ยสองหน้าย่าหมุนมันก็ไม่สวยเท่าไหร่อ่ะจะให้ดูธรรมชาติ พูดไปพูดไปดูธรรมชาติไปเนาะ อันนี้ แล้วเราก็ใช้น้ำนั่นแหละ เอามาดื่มเด้อพี่น้อง ใช้ดื่มได้ ใช้ดื่มใช้ดื่มได้รักษาทุกโรคปลอดภัย นะปลอดภัยน้ำด่างขี้เถ้า จำไว้อย่าเสียโง่ ย่าหมุนอยู่เมืองนอกก็ใช้เนอะเอามาใช้ แล้วจะมาเล่าให้ฟังเป็นช็อตๆเป็นตอนๆไปประโยชน์ของขี้เถ้ามันมีมากกว่าที่คุณคิด อย่างที่ขึ้นมาวันนี้ไม่ได้มามาเป้าประโยชน์นะสายตาเนี่ยสอดส่องมองดูไปว่าต้นไหนมันจะเป็นไอ้ ไอ้ต้น อะไรนะต้นสเปรย์เนาะ ต้นต้นสเปรย์หางกระรอกน่ะ เออบ้านเออเออต้นสนบ้านเราเรียกต้นสนต้นสนหางกระรอกอันนั้นมันจะ หางกระรอกนี่มันจะเป็นยาได้พี่น้องเอ้ย เออก็มาดูไว้แต่ไม่กล้าเอาของเขาหรอก มันต้องมีวัฒนกรรมหลายอย่าง ที่ต้องไปกลั่นกรอง น้ำขี้เถ้าเด้อ น้ำขี้เถ้าน้ำสอง หนึ่งลิตรต่อน้ำเปล่าหนึ่งลิตร เรามาผสมกันแล้วจะได้น้ำสองลิตรเออพอได้น้ำสองลิตรแล้วเราก็ แต่ละขวดนะเราฝานขมิ้นชันลงไป ขวดละเจ็ดแว่นบุบบุบบุบหน่อยทุบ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 แน่เด้อพี่น้องเด้อ มันก็สิเป็นยา เราใส่ดื่มพวกผ่าตัดแผลในกระเพาะอิหยังนี่โอ้ยรักษาดีเลิศเลยพี่น้องขมิ้นชัน นี่เด้อสิบอกให้ มันเป็นยา ยาอยู่ใกล้ตัว บ่จำเป็นต้องไปเอายาโน่นนั่นนี่มากินหรอกกินนี่ละ พวกมะเร็งพวกอีหยังนี่พวกเบาหวานพวก ต่างๆนี่กินไปเหอะ น้ำนี่แต่น้ำที่เราผสมต้องเป็นน้ำที่สะอาดเด้อน้ำที่เราดื่มนั่นแหละ นี่แหละที่จะบอกให้ว่า โควิดเป็นเหตุ พริกก็มีประโยชน์กระชายก็มีประโยชน์มะนาวก็มีประโยชน์ ดื่มเข้าไปถ้าใครขี้เกียจ เอามา ดื่มไม่ยาก อ้าวหนึ่งมะนาว สองกระชาย สามขิง และผลไม้พวก แอปเปิลเขียวอะไรพวกนี้ผลไม้อ่ะ บดรวมเข้าไป กึบเดียวเลยพี่น้องลูกหลานเหลนโหลดสิบอกให้ เสื้อย่าโลด ทุกหยังกับบ่ทอทุกอัน มีโรคภัยไข้เจ็บเด้อพี่น้อง แม่นบ่ เห็นพี่น้องมี มีความสุข กะสุขใจนำเด้อพี่น้องจาก อันนี้จากความจริงใจย่าหมุนเบนเยี่ยมจ้ะ เคยลำบากมาก่อนพี่น้อง เกิดตั้งแต่สมัยใด ตั้งแต่เส้นภูพานน่ะ เป็นลูกลัง จักซ่าจักเร็วจักพศใดบ่กล้าบอกพี่น้อง เส้นอำเภอ กุดบาก คำเพิ่มนี่ เป็นดินทรายพี่น้องมีรถคันเดียวแลน ตุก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 สามโมงเช้าเก้านาฬิกาผ่านบ้านฉันพอดีบ้านย่าหมุน รถก็รถไม่ เอ้าพี่น้อง นั่นก็มีคนมาไปทักทายกันไปเนาะ พาหมามาเที่ยว บูชู <laughs> สวัสดีเออใส่ที่เอวจุด เออมื้อนี้มันอากาศดี เขาก็แต่งชุดกระทัดรัดใส่รองเท้าทุกคนออกมาแต่ว่าอากาศถ้าหิมะลงใหม่ๆคือนี่เนาะมันจะสดชื่น ถ้ามันละลายน่ะมันก็คือหนาว กะมาเว้ามาคุยกันเนาะอันไหนที่มีประโยชน์ก็อยากแชร์แชร์ตามภาษา ผู้สูงวัย <laughs> ผู้สูงวัยพี่น้องเอ้ยเก่าแก่เอ้าถ้าไผสงสัย หรืออยากถามมีปัญหาหยังอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ย่าหมุนด้วยอันนี้เป็นคลิปแรก แต่ก็อยากจะออกมาแชร์ประสบการณ์ มันจะอาจจะคุกคุกคักๆเนาะครั้งแรก ทุกคนไม่มีใครดีไม่มีใครดีไปทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่มันดีมันก็มีดีมีขาดเออดีมั่งไม่ดีมั่งอ้าวก็ฟังไปแต่จะแต่ละคลิปจะเอาสาระที่มีประโยชน์มาฝากค่ะ มือนี้กะ จบคลิปแค่นี้เนาะค่ะ เอาปฏิบัติเอาเด้อค่ะทุกคนต้องใส่แมสอย่าเอาบันนี้ยาหมุนบ่ได้ใส่แมสค่ะเพราะว่าออกมาเดินป่าอากาศมันดี อยู่เบลเยียมสองร้อยห้าสิบค่ะ ถ้าไม่ใส่เม็ด แล้วการติดต่อกับญาติที่มาเยี่ยมไม่เกินสองคน ถ้าเกินถ้าทางบ้านฟ้องเจ็ดยูร้อยยูโรค่ะเจ็ดร้อยยูโรค่ะ เอาค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้เนาะค่ะ เอาบ๊ายบาย เจอกันใหม่เด้อจ้าคลิปหน้า